iseki สองสูบสิบสามแรงนะครับตัวนี้ลูกค้าเก่านะครับซื้อไปใช้แล้วติดใจ นะครับนี่เป็นเครื่องพร้อมใช้งานนะครับลูกค้าจะเอาไปปั่นท่อสูบน้ำปั่นปั๊มน้ำนะครับหรือไดปั่นไฟขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันครับอันนี้เป็นหม้อน้ำญี่ปุ่นนะครับ โดยระบบไฟชาร์จครบพร้อมใช้งานลูกค้าไปถึงก็เสียบแบตเตอรี่เติมน้ำมันเครื่องใช้ได้เลยลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ iseki สองสูบสิบสามแรงนะครับตัวนี้จัดส่งชุมพรนะครับให้ดูสภาพรอบๆก่อนอันนี้ลูกค้าเก่านะครับซื้อไปแล้วซื้ออีก อันนี้เป็นหม้อน้ำใหม่นะครับหม้อน้ำใหม่แกะกล่องเลยไม่มีรั่วไม่มีทะลุนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับ iseki สองสูบสิบสี่แรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเบตงขอดูนะครับ อ่า นี่ครับเลขเครื่องยนต์อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เลขข้างเครื่องนะครับ ตามนี้นะครับ เพราะว่ามันมืดๆนะครับ มีเครื่องพร้อมใช้งาน อ่า มีเครื่องเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ไปถึงก็เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำหม้อน้ำ อันนี้หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำญี่ปุ่นนะครับ อ่า ปิดเลย iseki สองสูบสิบสามแรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพร้อมใช้งานสภาพเดิมๆเลย ตัวนี้เป็นไดสตาร์ทแบบทดรอบด้วย ครับ มีสภาพสวยๆเลย เครื่องไม่มีการรื้อการถอดนะครับ อันนี้ตรวจเช็คตั้งวาล์วให้เรียบร้อย เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ